อาการปัสสาวะเล็ดมักจะเกิดขึ้นในขณะที่ทำกิจกรรมต่างๆที่ต้องออกแรงยกหรือแรงเบ่ง เช่นขณะไอ จามหรือยกของหนัก อาการนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่อาการที่รุนแรงหรืออันตรายมากนัก แต่ถ้าเกิดขึ้นกับใครแล้วนอกจากจะสร้างความรำคาญใจ ยังทำให้ขาดความมั่นใจไปมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ดีโตเจนเลยจะมาแนะนำเทคนิคดีๆในการแก้ไขปัญหาปัสสาวะเล็ด ติดตามได้เลยนะคะ สำหรับอาการปัสสาวะเล็ดสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย แต่มักจะพบได้กับเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ซึ่งอาการก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ซึ่งส่วนใหญ่จะพบได้เกือบทุกรายในผู้สูงอายุที่มีภาวะฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ส่งผลให้หูรูดปัสสาวะเสื่อม และช่องคลอดหย่อนยาน ทำให้ความสามารถในการกลั้นปัสสาวะลดลงนั่นเองค่ะ นอกจากสาเหตุของอาการปัสสาวะเล็ดก็เกิดขึ้นได้จากน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ช่องท้องมีแรงกดทับที่สูง จึงทำให้มีอาการปัสสาวะเล็ดได้ง่ายและบ่อยขึ้น หรือสาเหตุอาจเกิดจากอาการข้างเคียงของโรคต่างๆก็ได้ สำหรับเคล็ดลับวิธีป้องกันและแก้ไขง่ายๆคือ หนึ่ง ควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนมากจนเกินไป เมื่อน้ำหนักเราดีขึ้น ความสามารถการกลั้นปัสสาวะหรือปัสสาวะบ่อยก็จะดีตามมา สอง ฝึกขมิบช่องคลอดวันละ สิบถึงสิบห้า นาที หรือทำทุกครั้งที่มีเวลาว่าง การขมิบไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงปริมาณ และไม่ต้องทำเร็ว แต่ให้ขมิบค้างไว้สักระยะหนึ่ง การขมิบจะช่วยให้การกลั้นปัสสาวะดีขึ้น แล้วยังช่วยความพึงพอใจในการมีเพศสัมพันธ์ให้ดีขึ้นอีกด้วย สำหรับทางแก้ข้อสุดท้าย เมื่อความเสื่อมของหูรูดปัสสาวะและช่องคลอดหย่อนยาน ที่สาเหตุมาจากฮอร์โมนเพศลดลง การปรับสมดุลฮอร์โมนเพศให้ดีขึ้น ด้วยพืชสมุนไพรกลุ่มไฟโตเอสโตรเจน ทางเราขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีโตเจนสำหรับคุณผู้หญิง หรือบูทาเจนสำหรับคุณผู้ชาย ที่สามารถทดแทนและฟื้นฟูระบบการสร้างฮอร์โมน ให้ทำงานเป็นปกติดีขึ้น ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวผลิตจากพืชธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัยได้รับการรับรองจากอย.โดยประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมา ถือว่ามีความพึงพอใจในการแก้ปัญหาปัสสาวะเล็ดได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องอื่นๆอีกด้วย เช่น ผิวพรรณ การนอน มวลกระดูก สนใจสั่งซื้อหรือปรึกษาเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า แปด หก สอง เก้า หรือแอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องของดีโตเจน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆได้เลยนะคะ